สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบผลประกอบการทั้งปี หกสี่ ของหุ้น SIRI หรือว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น SIRI ในช่วงปี หกสี่ ที่ผ่านมา ก็มีข่าวที่น่าสนใจของตัวบริษัทออกมาอยู่หลายครั้งอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนหรือว่าการไปลงทุนในบริษัทที่เข้าไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือว่าการเปิดรับเหรียญคริปโตเคอเรนซีในการชำระค่าอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันทำให้ราคาของหุ้น SIRI นั้นมีการปรับตัวขึ้นมา ซึ่งณตอนนี้นะครับผลประกอบการทั้งปี หกสี่ ของหุ้น SIRI นั้นก็มีการประกาศออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผลประกอบการของตัวบริษัทนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างรายได้จากการขายโครงการของหุ้น SIRI ในปี หกสี่ กันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เราจะพบว่ารายได้ส่วนใหญ่จากการขายโครงการนะครับ ก็จะมาจากโครงการบ้านเดี่ยวประมาณ สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของคอนโดมิเนียมนะครับ ประมาณ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีในส่วนของโครงการ Mixed Product นะครับ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโครงการทาวน์เฮาส์และอาคารพาณิชย์ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าในส่วนของโครงการ Mixed Product นะครับ ตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกสี่ นะก็มีการเติบโตขึ้นมาอย่างน่าสนใจอยู่พอสมควร เพราะว่าถ้าเราไปดูในส่วนของปี หกสอง นะครับ ในส่วนของโครงการ Mixed Product เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท พอมาปี หกสาม นะครับ ก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ก่อนที่ปี หกสี่ นะครับ จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันหกร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ก็ถือว่ามีการเติบโตขึ้นมาอย่างน่าสนใจอยู่พอสมควร ในขณะที่โครงการบ้านเดี่ยวนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ปี หกสอง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านกว่าบาทนะครับ ปี หกสาม ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านกว่าบาท พอมาปี หกสี่ ก็ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านกว่าบาท หรือว่าจะเป็นในส่วนของโครงการคอนโดมิเนียมนะครับ ที่รายได้ทั้ง สาม ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะแกว่งนะครับ ก็มีแต่ในส่วนของโครงการ Mixed Product นะที่รายได้ก็เติบโตขึ้นมานะครับ เรามาดูงบผลประกอบการของหุ้น SIRI ในปี หกสี่ กันนะครับ โดยเรามาเริ่มดูกันที่งบผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดห้าสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกสี่ กำไรสุทธิก็ลดลงทั้ง Q on Q และก็ Year on Year โดยที่ Q on Q ก็ลดลง สี่สิบห้าจุด สี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ year on year ก็ลดลงประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าในไตรมาสสี่เนี่ยรายได้รวมที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับของไตรมาสก่อนหน้านั้นหรือไตรมาสสามปีหกสี่นะครับก็ใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรแต่ว่าพอคิดออกมาเป็นกำไรสุทธิแล้วคือลดลงนะครับ ก็อาจจะเกิดจากในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของผลประกอบการทั้งปีหกสี่ของหุ้น SIRI เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น กำไรต่อหุ้นในปีหกสี่ก็เท่ากันกับของปีหกสามเลยนะครับโดยที่เราจะเห็นว่ารายได้รวมในปีหกสี่ก็ลดลงประมาณ สิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปีหกสามแต่พอมาคิดเป็นกำไรสุทธินะครับเราก็พบว่ากำไรสุทธิในปีหกสี่ก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับของปีหกสามที่ผ่านมา โดยที่ถ้าเราย่อยลงมาดูในส่วนของรายละเอียดที่เกิดขึ้นในงบทั้งปีหกสี่นะครับเราก็จะพบว่าในส่วนของรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของตัวบริษัทก็ลดลง สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับในงบปีหกสี่ตัวบริษัทก็ไม่ได้รับรู้รายได้ในส่วนของกำไรจากการขายที่ดินแล้วก็รวมไปถึงกำไรจากการขายเงินลงทุนของบริษัทร่วมค้านะครับซึ่งของปีหกสามเนี่ยเขารับรู้รายได้ทั้งสองอันนี้นะเข้าใจว่าน่าจะเป็นกำไรพิเศษที่เกิดขึ้น ของปีหกสามเนี่ยทั้งสองอันรวมกันก็ประมาณหนึ่งร้อยสามล้านกว่าบาทนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับรายได้หลักลดลง ในปีหกสี่ไม่ได้มีรายได้พิเศษเข้ามาเหมือนปีหกสามมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รายได้รวมของตัวบริษัทในปีหกสี่เนี่ยลดลง สิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีหกสี่นะครับก็ลดลง สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปีหกสามที่ผ่านมาซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะลดลงจากในส่วนของต้นทุนการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของต้นทุนค่าบริหารโรงแรมนะครับที่เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบสามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ แต่โดยภาพรวมก็คือค่าใช้จ่ายก็ยังลดลงอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทกันบ้างนะครับในงบปีหกสี่เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบห้าจุดสามหนึ่ง ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าร้อยหกสิบหกจุดหกห้า ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า เท่าโดยภาพรวมแล้วสินทรัพย์รวมของตัวบริษัทก็เพิ่มเล็กน้อยนะครับประมาณ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เพิ่มจากในส่วนของหนี้สินประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเช่นกัน ในส่วนของค่า พี อี ถ้าเรายึดจากราคาบนกระดานตอนนี้ก็คือ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น กับกำไรต่อหุ้นที่ สิบเอ็ด สตางค์นะครับ เราก็จะได้ค่า พี อี ประมาณ สิบเอ็ด เท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่า พี อี ก็ยังน่าสนใจอยู่นะสำหรับหุ้น SIRI ในตอนนี้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมา เขาก็เทรดกันที่ระดับ พี อี ไม่เกิน สิบ เท่านะสำหรับหุ้น SIRI เขาเทรดกันประมาณ ห้าถึงแปด เก้า เท่าเท่านั้นเอง ในส่วนของค่า พี บี วี นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่า พี บี วี ก็ค่อนข้างต่ำเช่นกัน ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลของหุ้น SIRI นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะมีแค่ปีที่แล้วนะครับ ที่จ่ายปันผลออกมาค่อนข้างต่ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ปีก่อนๆเนี่ยประมาณ เก้าถึงสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดเลยนะครับ ก็เป็นไปตามหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่เขาก็จะให้ปันผลที่ค่อนข้างสูงนะครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องไปติดตามกันอีกทีนะ อ้อ แล้วก็หุ้น SIRI นะครับ เขามีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะ หลังจากที่ เขาได้มีการประกาศงบผลประกอบการออกมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีการประกาศเพิ่มทุนด้วยนะ แต่ว่าเป็นการเพิ่มทุนแบบ พี พี นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงนะ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านหุ้นนะครับ ซึ่งก็ไป ศึกษาข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง เขามีข้อมูลอยู่นะ เขาได้มีการชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งมันก็จะอยู่ในไฟล์เดียวกับในเรื่องของประกาศจ่ายปันผลนะครับ อ๋อ มาดูในส่วนของการประกาศจ่ายปันผลนะ เขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาให้หุ้นละ หก สตางค์นะครับ ซึ่งก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นใครที่สนใจปันผลของหุ้น SIRI นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะ ก็ยังพอมีเวลาให้เราได้ดูท่าทีราคาไปก่อนนะครับ โดยที่ราคาของหุ้น SIRI ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูกันในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะสำหรับหุ้น SIRI นะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในกราฟรายวันของหุ้น SIRI เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นแนวโน้มขาลงนะ เพราะว่าราคาก็หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทรงราคาของหุ้น SIRI ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อได้ไกลมากนะ เพราะว่าราคาก็เหมือนกับว่าเขาเลือกที่จะขึ้นไปต่อนะครับ ก็คือมันทะลุตรงกรอบสามเหลี่ยมที่ผมเคยตีเอาไว้ แต่สุดท้ายคือทะลุไปได้แป๊บเดียวนะ ก็หลุดลงมาแล้วก็ หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อยวันลงมาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็เหมือนกับว่า กำลังจะมาตั้งกันใหม่ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า ถ้าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อยวันได้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะกลับมาอยู่ในทรงของเขา แล้วก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะไปต่อได้นะครับ ถ้าเรามาดูกันในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์ เราค่อนข้างที่จะเห็นความชัดเจนของการเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพราะว่าการลงมาในแต่ละครั้งของหุ้น SIRI นะครับ ยังไม่มีการสร้าง new low แล้วก็การปรับตัวขึ้นไปในแต่ละครั้งนะครับ ในกราฟรายสัปดาห์นะ เขาก็มีการสร้าง new high ขึ้นมานะครับ ในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วส่วนตัวผมมองว่าถ้าเรามองกันในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่า แนวโน้มราคาก็ถือว่ายังไม่เสียทรงนะครับ ยังถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ แล้วก็ตอนนี้ราคาก็เหมือนกับว่าลงมาทดสอบแนวรับของเขานะครับ ตามที่ผมตีกราฟเอาไว้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเด้งกลับขึ้นไปได้นะก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะไปต่อได้ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะสร้าง นิวไฮ ได้นะครับ แต่มันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดานะ ซึ่งเราก็ต้องไป ไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง ไปลองดูนะครับ ว่าแนวโน้มราคามันเป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในไตรมาสสี่ปีหกสี่เนี่ย กำไรก็หายไปทั้ง คิว on คิว แล้วก็ Year on Year เลยนะครับ ถึงแม้ว่า ในส่วนของงบผลประกอบการทั้งปี กำไรของตัวบริษัทจะเพิ่มขึ้นมาก็ตาม ซึ่งเราก็ต้องไปดูอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมแหละสำหรับใครที่สนใจหุ้นตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ